หัวเราะ
<laughs> แอบแอบแอบ
มา เอาทีเบอร์ตลอด
แอบถ่ายสวัสดีนะครับทุกท่าน ย่าเมนูกังกันน้อง <laughs> พ่อแอบถ่ายแม่
อะไร
<laughs> เอามือกดโดนปุ่มปิดแล้วเอา
สวัสดีค่ะ
ทำเมนูอย่างกันน้อง
วันนี้ทำเมนูทอดไก่อาหารโปรดของเด็ก
อาหารโปรด เป็นเนื้อไก่ ว้าว อร่อยไหมนี่
ๆอร่อยแหละ
ล่ะอร่อยจริงนะ ไหนดูหน่อย
อย่าดูตัวนี้
ขอดูหน่อย เปิดไฟดูด้วย โอ้โห เอออร่อยจริงแหละ
อร่อยเอาแบบไม่ไหม้
โอ้ย
มันไฟมันแรง
เอาดี เอาดีๆหน่อยเถอะ
ไฟมันแรงมันเบาแล้วเมื่อกี้มันตอนใส่ไฟเมื่อกี้มันแรงเกิน
นั่นล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะเนื้อสันในบ่
ใช่
เนื้อสันในไก่นะครับคุณปุ้ยก็ ทำเมนูเนื้อสันในไก่ทอด ว้าว อากาศดีเนาะวันนี้
ดีดี
อากาศหนาวมันจะหนาวแค่ช่วงวันสองวันแรกเราปรับตัวไม่ได้พอร่างกายเราอยู่ตัวแล้วมันก็จะปกติแล้ว
หนาว
ทั้งๆที่อุณหภูมิเท่าเดิมนะ
หนาวอยู่นะ
แต่ความรู้สึกอ่ะมันก็จะลดลง ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ยังหนาวอยู่นะ
ล่ะหนาวมากไหม
อืม
ว้าวขอชิมได้ไหม ดูครับนี่โอ้น่องไก่
เอาชิมนะบีลองดูสักคำหนึ่งเป็นยังไง
ชิมให้หน่อยบีให้หน่อย
<laughs> ชิมให้ได้
บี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  ค่อย ค่อยได้ล้างมือโอ้อร่อยจัง อ่ะ
ให้ชิมได้ปะ
ไม่ใช่ค่อย
<laughs> อ้าวทำไงในกัดนิ้วมือ
อือหือ เออ สมกับที่ลูกว่าแหละ แม่ต้องทำอาหารผัดทอด <laughs> ถ้าแกงอ่ะก็ได้อยู่ นะ ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
อืม
อ่า
โอ้มาแล้วสมุนเธอ
<laughs> นมนมอยู่มาแล้วนมนมคิดถึง
อันนี้หายไปจากบ้าน 3-4 วัน
อืมเนาะ
ตามหาซะทั่วเลย สุดท้ายไปติดผู้สาวบ้านไหนไม่รู้ กลับมาแล้วหนมนม
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บนะกลับมา
ชานมนะครับแมวที่บ้านเราตัวใหญ่ๆตัวเนี้ย
อืม <laughs>
นะ หอมกรอบอร่อย ว้าว
อันนี้เกรียมเลยอ่ะอันนี้ไม่ให้ใครนะ
เอาไม่ไหม้ใช่ไหม
<laughs>
โอ้โห
มันอะไรอ่ะมันเป็นไอ้ความดำของกระทะเธอ
แล
เอาจริงคุณดูดิกระทะมันดำมันติดกระทะ
แล แล
จริง เออ
ว้าว ว้าว ว้าว
<laughs> เห็นว่าอะไร <laughs>
ไม่อยากจะพูดเลย
อ่าว้าว มันติดตรงกระทะกระทะมันดำ อืม
แล้วหมักอร่อยไหมเจ้าชิมดูเองยัง
ชิมแล้ว
อร่อยนะ
อร่อย
อันนี้ยอมรับว่าอร่อยจริง
อร่อย
อ่ะจริงอันไหนอร่อยก็อร่อยแต่อันไหนไม่อร่อยเราก็จะเงียบ ไม่อร่อยอันไหนไม่อร่อยเราจะเงียบ
ไป
ถ้าเราเงียบคุณต้องรู้นะว่า คุณต้องทำยังไงต่อ แต่ถ้าอันไหนอร่อยเราโอเค คุณทำอร่อยจริงอะไรแบบนี้นะ
เออเดี๋ยวเบาไฟแล้ว
เออ
เห็นไหมตรงกระทะมันไหม้เห็นไหมมันไฟมันแห้ง
เอาแบบไม่ไหม้นะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ไหม้นะเอาไม่ไหม้ ไม่ใช่ไม่ไหม้ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ไหม้
เออไม่ ไม่
<laughs> คนละเรื่องกันนะ
เออ
อ่ะทุกท่านก็วันนี้ คุณปุ้ยก็จัดเมนู ทอดสันในไก่นะครับก็จะเป็นนี่ครับ สันในอย่างดีเลยนะครับ ทอดมาเหลืองน่ากินเลยนะครับใส่กับซอสน่าจะอร่อยเนาะยกเว้นฝั่งโน้นจะออกไม่ไหม้ <laughs> จะออกไม่ไหม้หน่อยนึง นะแต่ก็ไม่เป็นไร
กรอบหอม
กรอบหอมหอมจริง
นะ
อันนี้ผมชมนะว่าเขาทำอาหารพวกนี้อร่อย ผัดทอดแล้วพวกนี้อร่อย อาหารอีสานก็ยังต้อง พัฒนาไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ว่ากันนะคนเรามันก็ต้อง มีอะไรวะสะสมเลเวลความอร่อยไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทำทีเดียวอร่อยเลยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะทำไปเรื่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองแหละ
อ๋อกระเด็น
แต่ปุ้ยเขาก็อย่างว่าแหละเขาถนัดแต่พวกทอดก็จะทำแต่ผัดทอด ไม่มั่นใจเรื่องแกงเรื่องอะไรใช่ไหม เอาไว้วันไหนมั่นใจก็ทำกินไปเรื่อยๆแล้วปรับปรุงไปเรื่อยเดี๋ยวก็อร่อยเอง หลัง คือปุ้ยเขาทำอาหารเนี่ย นอกจากที่แต่ก่อน ไม่เคยทำนะ
<chuckles>
ตอนทำงานอยู่กรุงเทพใครทำให้กิน
คน <chuckles>
ผมเป็นคนทำใช่ไหม ทุกอย่างเลย
อายุประมาณได้18 19มั้งไม่ตั้งแต่นั้นไม่เคยทำกับข้าวนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
แล้วเพิ่งมาทำเพราะว่า
นั่นแหละ
<laughs> มาอยู่บ้านแล้วก็
<laughs> อยู่บ้าน
ผัวสอน
<chuckles>
ผมทำได้ไหม ผมทำได้ทุกเมนูนะครับ เพราะว่าผมเคยเป็น
ช่างไฟ
ช่างไฟที่เป็นเชฟในโรงแรม <laughs> แต่ว่าเป็นเชฟ
จบจากช่างไฟ แต่เป็นเชฟ
เป็นเชฟ ยังไม่ได้ถึงขั้นเชฟ ค่อยเป็นแค่ผู้ช่วย แล้วก็ลาออกไปซะก่อน เคยเป็นผู้ช่วยเชฟ ทำอาหารได้ก็เยอะอยู่ นะ ก็อยากให้คุณปุ้ยเขาทำ เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานด้วยไม่มีเวลานะครับทุกท่าน นานๆที่ผมจะมาทำอาหารให้คุณปุ้ย ก็เลยให้คุณปุ้ยเขาอยู่บ้านเนาะ ให้เขาฝึกทำอาหาร อร่อยไม่อร่อย ก็ค่อยๆกินไป ค่อยๆเรียนรู้ไป บางวันก็ไม่อร่อยก็เงียบไปซะ อดแล้วก็ไม่พูดซะ ถ้าวันไหนอร่อยเราก็ชมแบบนี้แหละ อร่อยจริง อันนี้อร่อย โอเค หมักได้อร่อย นม กลมกล่อม นัว ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เราเงียบ ปุ้ยก็ต้องรู้นะว่า เธอต้องถามว่า วันนี้ขาดอะไรเหรอ <laughs> วันนี้ขาดอะไรเหรอ อะไรแบบนี้นะ แต่เราจะไม่ค่อยว่าหรอกว่า ไม่อร่อยนู่นนี่นั่น อาหารแซ่บๆยามแลงนะครับ ส่วนนู่นกำแพง โอ้ยังไม่ได้ทำงานช่วงนี้เร่งงาน เพราะว่างาน บ้านใหม่ จะขึ้นก่อนปีใหม่ โอ้ วิ่งโดนหน้าโดนหลังนะทุกท่านบางทีอาจจะไม่มีคลิปด้วยทำงานอาจจะเร่งเนาะมันก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่บ้านก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หลายๆท่านก็เป็น FC พวกเราแล้วก็ คอยติดตามคอยดูนะครับ ก็ ถ้าวันไหนคลิปน้อยก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าวันไหนว่างๆเราก็จะทำคลิปให้เยอะๆเนาะ
ใช่ต้องขอโทษขออภัย ใช่
ขอขอบคุณที่ support พวกเราตลอดมานะครับ ดีใจนะ ดีใจที่ทุกท่านยังรักและก็ติดตามเราเดี๋ยวให้คุณปุ้ย ทอดไก่ไอ้อะไรนะสันในไก่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปิดคลิปเนาะ นี่ฮะโอ้โห พอแล้วมั้งเธอ ไม่ไหม้แล้วเนี่ยไหม้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ไหม้แล้วมันไหม้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันเป็นน้ำมันเก่า
เหรอ
เออมันเลยเป็นทรงนี้
อ๋อน้ำมันที่เจียวไข่แล้วหรือทอดไข่เหรอ
ใช่มันเป็นน้ำมันเก่ามันก็เลยเป็นทรงนี้
ไม่แล้วไก่เป็นไงโอเคยัง อย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเป็นมะเร็ง เออพอแล้วพอแล้ว
มันเป็นน้ำมันเก่าอ่ะถ้าเป็นน้ำมัน
อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะพอแล้วนะ
ใช่
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช้แล้วน้ำมันตัวนี้ก็คือแค่นี้รอบนี้คือจบแล้วไง
โอเค
ถ้ามันเป็นทรงเนี้ยมันไม่
ปกติคุณใช้กี่ครั้ง2หรือ3
สอง
2ใช่ไหม โอเคเยี่ยม รู้เรื่องถ้าใช้ครั้งเดียวมันก็จะดูแบบ
ใช่
เกินไป เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าถ้า2ครั้งก็โอเคถ้า3หรือ4นี่ถือว่ามันเกินไปแล้ว
นี่คือ ไม่ได้แล้วสามครั้งนี่คือไม่ได้แล้วนี่คือแค่สองนะ
มันดำเนาะ นี่ดูทุกท่าน
นี่แค่น้ำมันสองนะเนี่ย
น้ำมัน2ดูดิดำเมี่ยมขนาดนี้อ่ะ
อ่า
ถ้า3ล่ะขนาดไหน เราก็ต้องเน้นความปลอดภัยด้วยความสะอาดด้วย
ใช่
จะประหยัดอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ ไหนเมนูวันนี้โชว์หน่อย เขาเรียกว่าเมนูอะไรเอ่ย
เอาแบบ
เมนูหยังกะ
ทอด
ทอด
ทอดทอดทอดเนื้อไก่
เนื้อไก่สันในไก่ สันในไก่ใช่ไหม
สันในไก่
โอเค อร่อยไหม
อร่อย
เหรอ
<laughs>
โอเคอร่อยจริงอันนี้ยอมรับ
อร่อย
นะอร่อยนะถ้าเป็นแกงเป็นอาหารอีสานคุณอาจจะยัง
ไม่ก็อร่อย
จะต้องปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆคนเราต้องยอมรับความจริงว่าเราเก่งตรงไหนไม่เก่งตรงไหนเราจะได้พัฒนาไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเก่งทุกเรื่องมันเป็นไปไม่ได้คนเราเนาะ
ไม่ อืม
อันไหนที่เราไม่ใช่เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเรา มันก็ต้องอร่อยอยู่ดีแหละทำทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็อร่อย
อร่อย
ใช่ไหม
หิวอร่อยหมด
โอเคคลิปนี้ก็คุณปุ้ยเสนอเมนูพวกเราคือ ทอดสันในไก่นะฮะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้สีสันน่ากินเลยทีเดียวเชียว
อย่าถ่ายไหมดิ